ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 7 พฤศจิกายน 2567 นี่ก็ ให้มอมแมม ข้าวเช้านะครับ ให้พรได้ เอาไก่ ทอดไก่มาให้ น่าจะถูกปากอยู่เนาะแมมเนาะ แซ่บอยู่เด้ ไอพร กินก็อร่อยอยู่นะ เอาให้หมดเลยนะ แซ่บแซ่บ จวดจวดเลย เออ มันช่างกลมกล่อมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แมม เดี๋ยวทำมาให้อีก เปลี่ยนเมนูหมูให้ วันนี้เอาให้หมดก่อน ก็น่าจะหมดอยู่นะครับ เอาให้หมดเลยแมม เล็มเล็มเล็มให้หมดเลย เดี๋ยวมดขึ้นนะ เล็มให้หมดเล็มให้หมด <laughs> เอาพอพอ เดี๋ยวก็เดินวนไป เอาอีก เอาเหลือนิดนึง เอาให้เกลี้ยงเลย กินน้ำไหม มานี่มานี่ เอา เอา กิน กินนะกิน โอ้เกลี้ยงเลยสุดยอด ครับเก่งเก่งเก่ง ไปอื้อไปเยี่ยวยังไปฉี่ยัง ครับขอบคุณครับ